สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถือทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มนะครับ กับเจ้าตัว POCO M7 ที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 2,890 บาท จากราคาเต็มคือ 3,999 บาทนะครับ แล้วก็ตัว OPPO A6X ที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 2,790 บาท จากราคาเต็มคือ 3,499 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตอนนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตอนนี้พี่นำให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้มปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าในการเปรียบเทียบตัวดีไซน์เป็นอย่างไรบ้างในการออกแบบนะครับ ตั้งแต่ตัวโมดูลกล้องก็ถือว่าทั้ง 2 ตัวในการออกแบบตัวโมดูลกล้องก็ถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ พร้อมด้วยความคมชัดให้มาสูงสุดทั้งคู่คือ 50 ล้านนะครับ มี AI Camera ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือสเปคของตัวกล้องนะ Oppo ให้กล้องหลังมา 13 ล้าน แต่สามารถถ่ายเป็นความคมชัดสูงสุดคือ 50 ล้านพิกเซลได้นะครับผมนี่ครับ ถือว่าตัวดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับนี่ Oppo ก็มีลวดลายในการดีไซน์ที่ลงตัวจริง เวลาโดนไฟเนาะ Oppo ถือว่ามีความสวยงามมากครับ กับตัวด้านหลังนะครับผมของตัวนี้นะครับนี่ กับงบ 2,790 บาท ก็ถือว่าคุ้มจริงนะ ที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ แล้วก็ตัว POCO M7 กับตัวนี้ดีไซน์สับพีนะ ก็ถือว่ามีความพรีเมียมในการออกแบบจริงครับ กับตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือบริเวณด้านข้างทั้งของตัวสามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือบริเวณเดี๋ยวผมด้านข้างของตัวขึ้นหรือว่าปุ่ม power เดี๋ยวผมทำออกมาได้ดีพอสมควรนะ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับนี่ทั้งคู่ให้มาคือเป็นลำโพง 1 ตัวนะครับนี่อันนี้คือด้านข้างสามารถ support ในการใส่ซิมได้ 2 ซิมครับทั้งคู่นี้นะครับนี่ตัว body ในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับถือว่า Oppo ก็มีความสวยงามในการออกแบบจริงนะครับผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผมนี่อันนี้คือในการปลดล็อกนะครับปุ๊บเห็นไหมว่าปลดล็อกก็ถือว่ามีความรวดเร็วในการปลดล็อกกับทั้ง2นี้ที่ปลดล็อกสำหรับพี่รู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างมากนะผมในความปลดล็อกผมตัวนี้ให้มากับตัว body น้ำหนักตัว POCO M7 คือ 224 กรัม ตัวนี้ให้มาคือตัวนี้ 212 กรัม มาดูว่าน้ำหนักจริงจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอทำการชั่งตัวน้ำหนักเลยนะครับ นี่พี่ทำการกดน้ำหนักผมมาดูตัว Oppo A6X นะครับ จะอยู่ที่ 213 กรัม ก็ตรงตามสเปคที่ให้มานะครับ แล้วก็ตัว POCO M7 นะครับ อยู่ที่ 234 กรัม 35 กรัม ก็ถือว่าตรงตามสเปคที่ให้เรามานะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ความบางทั้งคู่ให้มาเท่ากันนะ กับความบาง 8.6 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าทำความบางออกมาได้ดีพอสมควรเลย หลังจากพี่ทำการใช้มารู้สึกว่ามันเพียงพอมากกับตัวดีไซน์ของทั้งคู่นี้นะครับ นี่บอกเลยว่า work มาก แล้วก็หน้าจอให้มาสีสันสพีนะ ถือว่าหน้าจอคู่มีความสวยงามจริงครับ กับหน้าจอที่สามารถในการสู้แสงได้อย่างเพียงพอจริง กับหน้าจอตัวนี้ให้มา 144 เฮิรตซ์นะครับ touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอ 144 เฮิรตซ์เนาะนี่ อันนี้ให้มา 120 เฮิรตซ์นะครับ กับความคมชัดตัว POCO M7 ให้ความคมชัดมา Full HD Plus กับหน้าจอ 6.9 นิ้วนะครับนี่ touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ กับตัวนี้ผมสำหรับตัว Oppo A6X กับหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ IPS ทั้งคู่แล้วก็หน้าจอ 110 Hz กับความคมชัด HD Plus สู้แสงให้มาก็ถือว่าจัดเต็มจริงครับ กับการลดแสงคือให้มา 1,125 นินในการสู้แสง ซึ่งจะมีความสว่างสูงสุดมากกว่าตัว POCO M7 แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากในการสู้แสงที่ใช้งานจริงผมของ POCO M7 เนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ 800 นินนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากในการสู้แสงนะครับนี่อันนี้พีเปิดความสว่างสูงสุดของตัวหน้าจอทั้งคู่เป็นรุ่น base หมดเลยนะครับผมที่พีทำการใช้งานมานะครับนี่อันนี้คือตัว UI นะครับกับตัวทั้งคู่นี้เลยนะครับนี่อันนี้คือความ smooth นะครับกับตัวจอหน้าจอผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่ากล้องหน้าแบบเจาะรูอันนี้ให้มากล้องหน้า 8 ล้านอันนี้ให้มากล้องหน้า 5 ล้าน แต่ Oppo สามารถดันความคมชัดที่สุดคือ 32 ล้านพิกเซลได้สับตัวกล้องหน้าถือว่า Oppo ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยกับตัวสเปคของตัวหน้าจอและของตัวกล้องนะครับนี่แต่ POCO ถือว่าสีสันดีมาก คือ POCO นี่แบรนด์จาก Xiaomi ทำให้ในการใช้งานจริงบอกเลยว่า POCO ถือว่าทำไว้ลงตัวจริงนะครับ มาดูว่า UI ในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างตัวนี้นะครับนี่ อันนี้คือ UI ในการตั้งค่านะครับ ตัวของ POCO ปัจจุบันตัวนี้เป็นตัว Android เวอร์ชันใหม่เลย คือ Android 16 กับตัว Xiaomi Hyper OS นะครับเวอร์ชัน3.0 อันนี้ให้มาเป็นตัว Color OS 15 กับตัว Android ที่เป็นเวอร์ชันนะครับผมตัว 15 นะครับนี่ถือว่าทั้งคู่นะ CPU ก็ถือว่าทำออกมาดีมากกับ CPU ที่ความเร็วความแรงคือใช้ CPU ที่เป็นตัวเดียวกันนะครับ กับ CPU Qualcomm Snapdragon นะครับ 685 Octa Core ความเร็ว 2.8 GHz กับตัวนี้ให้มาแรมผมตัวนี้แรม4 GB บวกเพิ่มได้อีก4 GB นะครับ เป็น8 GB กับความจุ 64 GB กับรุ่น base model นะครับ ผมตัวนี้ให้เรามานะครับ แล้วก็ความจุให้มา 64 อันนี้ความจุให้มา 128 GB กับแรมให้มา6 GB บวกเพิ่มอีก6 GB ได้ อันนี้ก็จะส่วนต่างของตัวแรมนะครับ นี่ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาดีมากกับความลื่นไหลนะครับผมกับตัวซอฟต์แวร์นะครับผมแล้วทั้งคู่สามารถทำการ support ผ่านตัว Wi-Fi เวอร์ชัน4 และ Wi-Fi 5 ในการ Connect นะผมทั้งคู่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะในการ Connect ผมแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5 ได้ผมอันนี้ support 5.4 อันนี้ support 5.0 ในการเชื่อมต่อตัวบลูทูธเนาะนี่ บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากกับการ support นะครับ ในส่วนของตัวแบตนะครับ ตัวนี้ให้มาแบตคือนะครับ 6,500 มิลลิแอมป์พร้อมด้วยให้มาเป็นตัว Super Charge หรือว่าในการใช้งานที่สปีดก็ถือว่าเพียงพอนะในการ fast charge นะครับผมกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้มาคือ 7,000 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge 33 วัตต์ แล้วก็สามารถทำการจ่ายไฟเป็นตัวให้เราได้ถึง 18 วัตต์นะผม หรือว่าเป็นตัว Reverse Charge ให้กับอุปกรณ์อื่น ตัวนี้ก็มีให้เรานะ ถือว่า POCO ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการใช้งานตัวแบตบอกเลยว่าแบต 1 วันทั้งคู่ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากในการใช้งานจริงนะครับ นี่ อันนี้ความสว่างของหน้าจอเนาะ พี่ก็ตั้งค่าสูงสุด ปรับเป็นหมวดธีมมืด ธีมสว่างตัวนี้ทั้งคู่ก็มีให้เรามาเรียบร้อยผม แล้วก็มีฟังก์ชันในการส่องสายตาทั้งคู่ก็มีมานะครับ แล้วก็ปรับ refresh เนี่ยผมปรับเป็นของตัว POCO จะเป็น 60 เฮิรตซ์ได้ แล้วก็ปรับเป็น 90 เฮิรตซ์ได้ ปรับเป็น 144 เฮิรตซ์ได้ ในส่วนของตัว Oppo นะครับผม A นะครับ 6X ก็ปรับเป็น 60 เฮิรตซ์ได้ 110 เฮิรตซ์ได้ แล้วก็ปรับเป็น auto ได้ ก็ถือว่า refresh หน้าจอนะสับพีนะ ใช้งานมาถือว่าทั้งคู่มีความลื่นไหลจริงครับ กดแล้วก็ touch กดง่ายติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เรามาเรียบร้อย ทั้งคู่สามารถใช้งานในการโคลนแอปพลิเคชันได้หมดนะครับ นี่ถือว่าโคลนแอปได้ง่ายมาก ถือว่า Oppo ก็โคลนได้เกือบทุกแอปเช่นกับตัว Xiaomi เลยนะครับ นี่โคลนได้เยอะแยะมากมายนะครับผมกับฟังก์ชันเสริมของตัวนี้นะครับ เอาตรงคือทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย Oppo จะสามารถทำการแบ่งหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยนะครับ นี่ตัว Xiaomi นะผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปก็เพียงพอนะครับ แต่จะไม่มีตัวแบ่งหน้าจอให้เรามานะครับ แต่นี้จะมี Multi Window แล้วก็แบ่งหน้าจอด้านล่างบนให้เรามาสับพีนะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะสับพีนะรู้สึกว่า POCO ถือว่าเพียงพอมากกับตัวนี้งบนะครับผม 2,890 บาท ให้มาแรงมากหน้าจอ refresh บอกเลยว่า touch กดโคตรลื่นครับ มาดูว่าทั้งสองตัวความเร็วเข้าแอปจะแตกต่างกันไหมกับ CPU Snapdragon 685 6 นาโนเมตรเท่ากันนะครับ มาดูว่าแอปโทรครับ 3 4 ปึ๊บ นี่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมแอปตัวที่เป็นแอป Gallery ครับหรือว่าคลังภาพรูปภาพ 3 4 ปึ๊บ นี่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย ตัว Oppo จะมีความเร็วมากกว่านิดนึงนะผมแต่รวมก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเท่าไหร่นะครับผมในการใช้งานจริงนะครับกับการเข้าแอปนะผมแอปในการตั้งค่าครับ 3 4 ปึ๊บ นี่เห็นไหมว่าตัว Oppo ถือว่าทำ ROM ออกมาได้เร็วพอสมควรแล้วก็ทั้งคู่สามารถทำการ support ในการดูหนังฟังเพลงนะครับมาดูว่า support เป็นอย่างไรบ้างคือ support เป็น L1 ทั้งคู่ให้เรามานะครับก็ถือว่าเพียงพอนะในการ support แล้วก็ทั้งคู่สามารถ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai ธนาคารทุกแอปได้อย่างเพียงพอนะครับเล่นเกมเนาะ RoV ปรับสูงสุด 60 เฟรมทั้งคู่ทำออกมาได้แล้วก็ตัว PUBG ปรับเป็นลื่นไหลก็ถือว่าเพียงพอนะครับ Free Fire กลางๆก็เพียงพอเกม Genshin Impact ต่ำๆกลางๆก็เพียงพอกับทั้งคู่นี้นะครับนี่ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงมาดูว่าตัวกล้องจะเป็นอย่างไรบ้างกับตัวกล้องที่ให้มาผมกล้องหลังพีถ่ายที่ความคมชัดเท่าเลยคือเป็น Ultra HD หรือว่าถ่ายที่ความคมชัด 50 ล้านนะครับนี่ อันนี้คือ Oppo นะครับโอ้โหถ่าย Oppo ถือว่าสีก็ดีนะครับผมและพี่จะขอถ่ายตัวกล้องหน้าที่เป็นเลนส์ normal ทั้งคู่นะครับผมอันนี้ให้มา 5 ล้าน แต่ Oppo สามารถดันความคมชัดได้สูงสุดคือ 32 ล้านพิกเซลนะครับ นี่อันนี้คือสเปคของตัวกล้อง มาดูว่าสีสันของตัวกล้องจะเป็นอย่างไรบ้างกับทั้งสองที่ผม Oppo โอ้โห Oppo สีสันสวยอะแต่ความคมชัดเนาะ Xiaomi จะมีความคมชัดมากกว่านิดหน่อย แต่บอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะผมตัวนี้เนาะบอกเลยว่าในการเก็บด้านหลัง POCO จะมีเก็บตัวสีสันแล้วก็เก็บตัววัตถุด้านหลังออกมาได้สมบูรณ์แบบมากนะครับนี่อันนี้คือการถ่ายรูปที่มีความคมชัดนะถือว่าโห50 ล้านนะครับเฮ้ยถือว่าตัว Oppo ถือทำออกมาดีนะ นี่อันนี้คือความคมชัดสังเกตไหมครับผมตัวฟอนต์นะครับให้ดูตัวฟอนต์กันนี่มันจะมีความคมชัดถือว่าสูสีกันนะ เอาตรงก็ถูสูสีกันประมาณนึงนะครับผมกับในการความคมชัดนะครับนี่บอกเลยว่า work มากกับตัวรูปภาพนะครับที่ถ่ายออกมาได้ลงตัวจริงซึ่งพีก็ใช้งานมาทั้งคู่นี้ก็ถือว่าโอเคนะกับฟังก์ชันเสริมต่างๆนะครับ Oppo A6X ก็ถือว่าคุ้ม Pro Poco นะครับตัวที่เป็น M7 ก็ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงมือที่ใช้งานได้ง่ายดีไซน์ก็มีความสวยงามทั้งคู่บอกเลยว่าดีไซน์โคตรสวยหลังจากพีทำการใช้งานมานะครับบอกเลยว่า work มากมาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างในการปรับสูงสุดทั้งคู่นี้นะครับอันนี้เป็นลำโพง1ตัว Dolby Atmos ปรับเป็นได้เป็น 200% นะครับมาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างในการเปิดสูงสุดทั้งคู่นี้นะครับ
Still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
POCO ถือว่าเสียงดังฟังชัดพอสมควรนะครับ แล้วก็ปรับ Equalizer 9 รูปแบบได้นะครับ ผมปรับตัว EQ นะครับ มาดู Oppo นะครับ ผมตัว A6X นะครับ
Slow, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
POCO M7 ครับ
Go, go.
ถือว่าเสียงไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่พี่รู้สึกว่าตัว Oppo A6X นะครับ เสียงจะมีความดังได้มากกว่าตัวที่เป็นของเจ้าตัว POCO M7 ประมาณนึงนะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับทั้งคู่นี้ ตัวนี้อัปเดตเป็น Android 16 แล้วนะครับ อันนี้อัปเดตเป็นตัว Android 15 นะครับ บอกเลยว่าทั้งคู่นี้แบตก็ถือว่าอึดครับ ใช้งานได้ง่าย ฟังก์ชันถือว่าครบ พี่จะขอแนบลิงก์กับโปรโมชั่นล่าสุดที่พี่ทำการกดสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใด ขออภัยจริงสำหรับนี้ขอบคุณครับ